คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันศุกร์ครับ ลงสนามแค่หนึ่งคู่เท่านั้นเป็นเกม NBA Playoff รอบรองชนะเลิศสายตะวันตกครับ การพบกันระหว่างเจ้าบ้านหมาป่า Minnesota Timberwolves เจอกับสะพานทอง Golden State Warriors เป็นซีรีส์นะฮะ ในเกมนี้เป็นการแข่งขันในเกมที่ สอง ครับ หลังจากที่เกมแรก Timberwolves พ่ายคาบ้านครับ โดยโค้ชของเจ้าบ้าน Minnesota Timberwolves คือคริสฟินจะได้ดวลกับสตีฟเคอร์โค้ชของสะพานทองครับ ซึ่งผลงานเกมล่าสุดอย่างที่ได้บอกไป Minnesota Timberwolves ครับ ออกสตาร์ทซีรีส์นี้ด้วยความพ่ายแพ้คาบ้าน แปดสิบแปด ต่อ เก้าสิบเก้า ครับ โดยผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งสะพานทองเป็นเจ้าบัดดี้ฮิลตัวแสบ ยี่สิบสี่ แต้ม แปด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์เสริมด้วยเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ทำดับเบิลดับเบิล ยี่สิบ แต้มกับ สิบเอ็ด รีบาวด์ครับ แล้วก็มี แปด แอสซิสต์ส่วนสเตฟเฟนเคอรีลงเล่นแค่ สิบสาม นาทีเท่านั้นครับ มี สิบสาม แต้ม หลังจากนั้นก็บาดเจ็บ hamstring ครับ ก็ต้องออกจากสนามไปครับ แต่สุดท้ายสะพานทองเองก็สามารถประคองเกมเก็บชัยได้โดยไม่มีสตีเฟนเคอรีในเกมนี้ครับ ส่วนผู้แพ้อย่างทิมเบอร์วูฟครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับ กดดับเบิลดับเบิล ยี่สิบสาม แต้ม สิบสี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์แต่นั่นก็ยังไม่เพียงพอ เสริมด้วยนัสรีดครับ สิบเก้า แต้ม ห้า รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์ส่วนรูดี้โกแบร์ครับ มี เก้า แต้มกับ สิบเอ็ด รีบาวด์แต่ทีมก็แพ้คาบ้านแบบพลิกล็อกพอสมควรครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ครับ point guard ฝั่งเจ้าบ้านไมค์คอนลี่จะได้ดวลกับเบรนเดนพอสเซมสกี้ โดยเกมนี้สะพานทองโกลเด้นสเตทจะไม่มีสตีเฟนเคอรีจากอาการบาดเจ็บครับ ไปกันต่อที่ตำแหน่ง shooting guard ครับ ทางด้านเจ้าบ้านทิมเบอร์วูฟเป็นแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับ จะได้ดวลกับแกรี่เพตันเดอะเซคันตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกตามตรงว่าแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับเหนือกว่าเยอะจริงๆครับ ส่วน small forward ครับทิมเบอร์วูฟยังคงส่งจาเดนแม็กแดเนียลส์โดดเด่นเรื่องของเกมรับ จะได้ดวลกับบัดดี้ฮิลครับ ช่วงหลังก็ทำสกอร์ได้เยอะสุดในทีมซะด้วยครับ คู่นี้มีดีกันคนละอย่าง ส่วน power forward เจ้าบ้านจูเลียสแรนเดลครับ จะได้ดวลกับเทพบุตรจิมมี่บัตเลอร์ครับ ก็เป็นผู้เล่นระดับ high ทั้งคู่ครับ แต่ส่วนตัวมองว่าจิมมี่บัตเลอร์ถือว่าเหนือกว่า และเซนเตอร์คุมวงในครับฝั่งเจ้าบ้านเป็นเจ้าพ่อเกมรับรูดี้โกแบร์ครับเจ้าพ่อแห่งการ rebound จะได้ดวลกับเดรมอนกรีนครับเล่น off ball ได้อย่างดีเยี่ยมครับแล้วก็เป็นตัวป่วนจิตวิทยาสูงครับคู่นี้ถือว่าฝีมือใกล้เคียงกัน ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านไม่มีปัญหาครับส่วนสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์อย่างที่ผมได้บอกไปครับขาดสตีเฟนเคอรีในเกมนี้ครับบาดเจ็บ hamstring ก็น่าจะกลับมาได้หลังวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมครับ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องรอเช็คข่าววันต่อวันสำหรับเคอรี่ครับว่าจะพักกี่เกมครับ และนี่เป็นโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก โดยเจ้าบ้าน Minnesota Timberwolves ทีมอันดับ หก ใน regular season สายตะวันตกครับนำโดยเจ้าของฉายาแอนท์แมนแอนโทนีเอ็ดเวิร์สครับไมค์คอนลี่จาเดนแม็กแดเนียลส์จูเลียสเรนเดลแล้วก็รูดี้โกแบร์ ส่วนทีมเยือนครับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ครับนำโดยเบรนดอนพอชเชมสกี้แกรี่เพตันเดอะเซคันด์บัดดี้ฮิลครับจิมมี่บัตเลอร์เดรมอนกรีน โดยสะพานทองจบ regular season ด้วยอันดับ เจ็ด ครับ แต่ลงมาเล่นในรอบเพลย์ออฟแบบตัดเชือกถือว่าเล่นดีจริง ๆ ครับ โดยในวันนี้ครับจะเป็นการดวลกันระหว่างแอนโทนีเอ็ดเวิร์สกับจิมมี่บัตเลอร์ครับ ซึ่งหลังจากเข้ารอบเพลย์ออฟมาครับผู้เล่นที่ทำสกอร์สูงสุดให้กับทิมเบอร์วูฟคือทางด้านแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด ยี่สิบหกจุดสอง แต้มต่อเกมในรอบเพลย์ออฟครับ ส่วนสะพานทองผู้ที่ทำสกอร์สูงสุดในรอบเพลย์ออฟเป็นสตีเฟนเคอรี ยี่สิบสองจุดหก แต้มต่อเกมครับ แต่ในเกมนี้จะไม่มีสตีเฟนเคอรีอย่างแน่นอน ทัศนะจารย์เจในคู่นี้ครับ ถ้าวิเคราะห์ตามเนื้อผ้าครับสะพานทองที่ไม่มีสตีเฟนเคอรีครับ balance ของทีมก็น่าจะเสียไปเยอะครับ แม้จะมีตัวหลักอย่างจิมมี่บัตเลอร์กับเดมอนกรีนก็ตามครับ ก็น่าจะต้านทิมเบอร์วูฟไม่ไหวในเกมนี้ครับ ซึ่งมีความกระหายมากกว่าที่จะเก็บชัยชนะในเกมนี้ครับ และต้องเป็นชัยชนะที่ขาดลอยเพื่อเรียกโมเมนตัมของทีมกลับมาอีกครั้งวันนี้ยืนฝั่งหมาป่าชนะได้อย่างน้อย สิบ คะแนน
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ